ำลังฟังสถานีวิทยุมกสถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะในระบบ AM หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีวิทยุมกเชียงใหม่ AM หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุมกขอนแก่น AM หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์และสถานีวิทยุมกสงขลา AM หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้งสี่ภูมิภาค
หากเจ้านาต้องซื้อข้าวกินก็หมดสิ้นความเป็นเกษตรกรไทย กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ตั้งกำลังเกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการบทความเกษตรทางอากาศในช่วงที่หนึ่งเจ้า สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ตันปิกมาพบกับรายการบทความเกษตรทางอากาศเหมือนเช่นเคยนะเจ้ากู้วันติดตั้งแต่เวลาเที่ยงเกิงจนแผ่วบ่ายโมงนะเจ้า สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีแผ่ว สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทางสถานีวิทยุมกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ในระบบ AM Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมกเชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็ฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์หับหน้าที่ดำเนินรายการนะเจ้าวัน วันนี้มาติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแหนแดง ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะก็มีท่านผอ.ธีรศักดิ์ศรีวิชัยเป็นผู้อำนวยการดูแลอยู่นะคะช่วงแรกเราได้พบกับดร.พรพันธ์จันทวงศ์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการรับผิดชอบการผลิตแหนแดงและศัตรูธรรมชาติกันไปเรียบร้อยแล้วเรารู้จักแหนแดงคุณสมบัติแล้วก็การใช้ประโยชน์ต่างๆรวมถึง การเพาะเลี้ยงไปแล้วนะคะแล้วก็มาคุยกันว่าแล้วเราจะใช้ประโยชน์จากแหนแดงเนี่ยเราจะใช้ประโยชน์อย่างไรเรามาขอความรู้กับวิทยากรอีกท่านหนึ่งนะคะได้รับเกียรติจากคุณยุทธนาเดือนดาวหรือว่าอาจารย์เจค่ะเป็นนายช่างเครื่องกลชำนาญงานรับผิดชอบการผลิตแหนแดงและก็สารสกัดสมุนไพรจากศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่กรมส่งเสริมการเกษตรกันต่อนะคะมาคุยกันต่อนิดนึงก็แล้วกันนะคะเราใช้ประโยชน์กันอย่างไรบ้างทราบว่ามีแหนแดงสดแล้วก็แหนแดงแห้งด้วยการใช้ประโยชน์ใช้กันอย่างไรนะคะไปขอความรู้กันดีกว่า สวัสดีค่ะอาจารย์ยุทธนาเดือนดาวค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะเมื่อกี้เรารู้จักแหนแดงกันไปแล้วจากดรพรพันธ์จันทวงศ์นะคะ
สวัสดีครับ
ท่านเล่าให้ฟังว่าแหนแดงมีกี่ชนิดแล้วก็มีลักษณะเด่นอย่างไรเป็นทั้งปุ๋ยก็ได้เป็นอาหารสัตว์ก็ดีนะคะแล้วก็เรื่องของเทคนิคในการเลี้ยงด้วยนะคะว่าเราต้องทำอย่างไรแต่ตอนนี้เราจะมาใช้ประโยชน์กันละค่ะว่าแหนแดงทราบว่ามีทั้งแหนแดงสดแล้วก็แหนแดงแห้งให้
ครับ
อาจารย์ยุทธนาเล่าให้ฟังนิดนึงอะค่ะมันเป็นอย่างไรคะ
ไป ครับแหนแดงเนี่ยความจริงใช้ประโยชน์ได้ได้เยอะมากนะครับแต่ที่ที่เราเคยไปส่งเสริมให้เกษตรกรใช้นะครับ ใช้เป็นปุ๋ยสำหรับนาข้าวนะครับ สามารถนำไปหว่านในนาข้าวได้สองระยะนะครับคือ ช่วงหว่านก่อนปลูกข้าวนะครับ ให้หว่านแหนแดงในอัตราหนึ่งร้อยถึงสามร้อยกิโลกรัมต่อไร่นะครับ ประมาณยี่สิบวัน แล้วไถกลบนะครับเมื่อแหนแดงย่อยสลายก็จะเริ่มปลดปล่อยไนโตรเจนออกมา ข้าวจะจะได้รับปุ๋ยไนโตรเจนจากแหนแดงทันทีหลังไถกลบนะครับ แล้วต่อมาวิธีที่สองคือหว่านหลังปลูกข้าวนะครับ ถ้าเป็นนาดำให้ปักดำไปก่อนนะครับ และหว่านแหนแดงอัตราสิบถึงห้าสิบกิโลกรัมต่อไร่นะครับ ข้าวจะได้รับปุ๋ยไนโตรเจนใน ฤดูกาลถัดไปนะครับ สองนะครับใช้เป็นอาหารสัตว์นะครับเนื่องจากแหนแดงมีโปรตีน ไขมันเซลลูโลส และแร่ธาตุต่างๆเป็นจำนวนมากนะครับ จึงเหมาะสมที่จะใช้เป็นอาหารสัตว์ได้เป็นอย่างดี ในฤดูแล้งขาดแคลนหญ้าอาหารสัตว์หรือมีไม่เพียงพอนะครับ ก็ให้ใช้แหนแดงผสมอาหารสัตว์ ทั้งแบบสดและแบบแห้ง ควบคู่ไปกับอาหารเม็ด หรือผสมกับ ฟางข้าวหรือหญ้าแห้งได้เลยนะครับผม
อันนี้เป็นแหนแดงสดนะคะใช้ประโยชน์โอ้โหได้หลายอย่างเหมือนกันนะเกษตรกรที่ทำนาข้าวก็ใช้เป็นปุ๋ยได้เลยนะคะแทนปุ๋ยไนโตรเจนได้เลยทีเดียวนะคะทั้งก่อนปลูกแล้วก็หลังปลูกนะคะหลังปลูกแล้วเราก็ใช้ได้นะคะแล้วก็เป็นอาหารสัตว์ก็ได้ในช่วงฤดูแล้งนะคะอันนี้อาหารสัตว์นี่คือสัตว์ชนิดไหนบ้างนี่อาจารย์
ครับผม ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ
อันยุทธนาเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ครับผม ครับครับพวกวัวควายได้นะครับเป็ดไก่นะครับปลา ทางที่ศูนย์นี่ก็ได้ทดลองเอาให้กบกินกบก็กินได้นะครับหรือแม้แต่แต่เพาะเลี้ยงหนอนนกก็ใช้แหนแดงเลี้ยง เสริมให้หนอนนกได้ ดีเลยครับผม
อันนี้เป็นแหนแดงสดใช่ไหมคะ ทราบว่ามี
เปลือกทั้งแห้งได้ครับผม
ใช้ใช้ทั้งสดและแห้ง แล้วแหนแดงแห้งล่ะคะ แหนแดงแห้งนี้นำไปใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้างนะคะ เพิ่มเติมอะค่ะ
อืมครับผม นะครับส่วนแหนแดงแห้งนะครับเราก็ต้องเตรียมเตรียมโดยนำแหนแดงสดนะครับตากแดดไว้ประมาณสองวันนะครับ แล้วเก็บใส่กระสอบนะครับ ซึ่งจะมีคุณคุณสมบัติไม่แตกต่างจากแหนแดงสดเลยนะครับเพราะองค์ประกอบของแหนแดงมีไนโตรเจนค่อนข้างสูง ใช้ผสมดินสำหรับปลูกพืชนะครับอัตราที่นำแหนแดงแห้งไปใช้ประมาณ ยี่สิบ กรัมต่อดินวัสดุเพาะ หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ หรือ เนื่องจากแหนแดงแห้ง หก กิโลกรัมมีไนโตรเจนเทียบเท่ากับปุ๋ยยูเรียประมาณ สิบสามถึงสิบหก กิโลกรัม เกษตรกรที่ปลูกผักหรือทำเกษตรอินทรีย์ สามารถใช้แหนแดงผสมกับดินปลูกเพื่อเป็นแหล่งธาตุอาหารไนโตรเจนกับการใช้ปุ๋ยเคมีได้ครับ
คือแหนแดงแห้งก็ใช้ได้นะคะเนาะ
ครับผม
ค่ะ ก็คุณสมบัติก็ไม่ต่างจากแหนแดงสดเลยนะคะ เกษตรกรก็สามารถเอาไปใช้ได้นะคะ
ครับ
เป็นแทนปุ๋ยไนโตรเจนได้ แล้วก็ใช้ควบคู่กันได้ด้วยกับปุ๋ยอินเคมีนะคะ อันนี้เกษตรกรก็สามารถจะนำไปใช้ได้นะคะ
ครับผม
ในนาข้าวก็ได้ใช่ไหมคะ หรือก็พืชอื่นๆได้ด้วยไหมคะ
ได้ครับผม อื่นๆก็ได้ครับผม
ค่ะ
แต่พวกมะเขือมะเขือยาวมะเขือเปราะครับพืชผักนะครับ พืชผักพวกผักกินใบได้แทบทุกชนิดเลยครับ ครับผม
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นนาข้าวนี่นิยมปลูกโดยใช้แหนแดงสดไหมคะ หรือยังไงคะ
ได้ครับ ถ้าเป็นนาข้าวแหนแดงสดครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขาเขาอยู่ในในน้ำแต่เขาสามารถกระจายตัว ขยายความได้เร็วแล้วก็เพิ่มพื้นที่ในการ ในในนาข้าวได้ดีแล้วก็จะทำให้
อืม
ให้ค่าไนโตรเจนกับต้นข้าวได้ดีด้วยครับ
อืมส่วนแหนแดงแห้งนี่ก็สามารถจะใช้ได้ในพืชผักต่างๆได้ด้วยใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ค่ะ ค่ะ เกษตรกรที่ทำทั้งเกษตรที่เป็นอินทรีย์ เกษตรอินทรีย์ก็ใช้ได้ แล้วก็ควบคู่กับเคมีก็ได้ด้วยเหรอคะ
ได้ ครับ ได้ครับสามารถใช้ควบคู่กันได้ครับ คือเรื่องการการใช้ควบคู่นี่จะทำให้เราลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยเคมีลงลงได้ครับก็จะเป็นการดีของเกษตรกรที่หันมาใช้แหนแดงร่วมกับ
<laughs> ค่ะ
ปุ๋ยเคมีครับ
โอ้โหลดต้นทุนได้ด้วยนะคะ แล้วอย่างเราใช้แหนแหนแดงในนาข้าวเนี่ยค่ะ ที่บอกว่าก่อนปลูก หลังจากไถกลบลงไปแล้ว เราก็สามารถจะดำนาเนี่ย ผลผลิตข้าวที่ได้เป็นยังไงบ้างคะที่ผ่านมา ได้มีการทดสอบไหมคะค่ะ
มีอยู่ครับจากการทดทดทดสอบก็หนึ่งไร่นะครับโดยที่ไม่ได้ใช้ เคมีเลยนะครับ จะได้ประมาณหกถึงหกร้อยถึงแปดร้อยกิโลกรัมต่อไร่เลยครับ ครับ เทียบเท่ากับคนที่ใช้เคมีเลยนะครับตัวนี้
โอ้ อืมนะเกษตรกรก็อาจจะลองหันมาใช้แหนแดงก็ได้นะคะในนาข้าว
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะอันนี้ใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะแล้วก็พืชผักก็ใช้เป็นแหนแดงแห้งนั่นเองค่ะเป็น
ได้
เป็นอาหารสัตว์ได้ด้วยนะคะ
ครับ
เอาละค่ะหลายท่านก็บอกว่าเอาแล้วแหนแดงพอเราใช้ไปใช้ไปเนี่ยมันมีข้อจำกัดหรือข้อควรระวังอะไรบ้างไหม อาจารย์ยุทธนาเดือนดาวเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ เอ่อเนื่องเนื่องจากแหนแดงเนี่ยเป็นเป็น ผู้ที่ขยายตัวได้ได้ไวนะครับหากเรา มีปริมาณเยอะเกินไปนะครับก็จะไม่ แสงแดดส่องไม่ถึงน้ำนะครับ ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชใต้น้ำนะครับทำให้ออกซิเจนละลายน้ำลดลง ทำให้สัตว์น้ำจำพวกปลาตายได้ง่ายนะครับ และเป็นที่หลบซ่อนของหนอนและแมลงศัตรูพืชได้ ดังนั้นนะครับจึงไม่ควรปล่อยให้แหนแดงหนาแน่นจนเกินไป ที่สำคัญนะครับไม่ควรนำไปปล่อยขยายลงในแหล่งแหล่งน้ำลำธารธรรมชาติ หรือแหล่งน้ำสาธารณะ เพราะแหนแดงขยายพันธุ์ได้เร็วมากนะครับเมื่อมีปริมาณหนาแน่นเกินไปอาจส่งผลให้แหล่งน้ำเกิดการเน่าเสียและเป็นพิษได้ครับผม
โอ้ <laughs> มีข้อจำกัดเหมือนกันเนาะข้อควรระวังนะคะเพราะนั้นแหนแดงก็คล้ายๆ
ครับผม ครับ นี่ก็เป็นคล้ายกันเลยแหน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 เป็ดที่ตามธรรมชาตินะครับผมคล้ายกัน
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นแหล่งน้ำสาธารณะก็อย่าเอาไปปล่อยแหนแดงก็แล้วกันนะคะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราปล่อยในนาเราก็ต้องควบคุมไม่ให้มันหนาแน่นเกินไปใช่ไหมคะไม่งั้นกุ้งหอยปูปลาที่อยู่ในน้ำก็จะตายเอามันขาดออกซิเจนเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็มีข้อควรระวังเหมือนกัน
ครับผม รับประมาณตามที่แนะนำครับผม
ค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นข้อควรระวังในการใช้แหนแดงนะคะอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนั่นเองค่ะหลายท่านเริ่มสนใจแล้วค่ะว่าเราจะไปขอพันธุ์แหนแดงได้ที่ไหนนะคะเราจะติดต่อที่ไหนได้บ้างคะดรพรพันธ์หรือว่าคุณยุทธนาจะเล่าให้ฟังค่ะ
ครับเดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ยขอให้ดรสอนทางสรุปให้ครับ
ค่ะได้ค่ะค่ะดรพรพันธ์จันทวงศ์นะคะ นักวิชาการ ส่งเสริมการเกษตรชำนาญการศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้หลายท่านเริ่มสนใจแล้วค่ะแหนแดงนะคะมีประโยชน์เนาะ มีทั้งธาตุไนโตรเจนเป็นปุ๋ยพืชสดได้แล้วก็เป็นอาหารสัตว์ได้ด้วยค่ะเราจะไปขอพันธุ์ได้ที่ไหนอย่างไรคะดรพรพันธ์คะ
ค่ะสามารถที่จะติดต่อรับ พันธุ์แหนแดงนะคะจากจุด บริการพืชพันธุ์ดีนะคะศูนย์ขยายพันธุ์พืชนะคะหรือว่า หรือไม่งั้นก็จะมาที่ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่นะคะหรือว่าสทอเชียงใหม่เนาะ หรือถ้าเกิดว่าอยู่ต่างจังหวัดอะค่ะ ในส่วนของศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตร ด้านอารักขาเองอะก็จะมีอยู่เก้า เก้าศูนย์นะคะทั่วประเทศนะคะก็จะมีอยู่ศูนย์อยู่ที่พิษณุโลกนะคะชัยนาทสุพรรณบุรีชลบุรีสงขลาสุราษฎร์ธานีขอนแก่นแล้วก็นครราชสีมาค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะก็ยังสามารถที่จะติดต่อขอรับนะคะการสนับสนุนแม่พันธุ์แหนแดงค่ะจากสำนักงานเกษตรจังหวัดใกล้บ้านได้ค่ะ ตอนนี้นี่สำนักงานเกษตรจังหวัดหรือว่าแม้กระทั่งสำนักงานเกษตรอำเภอบางอำเภอก็มีการเพาะผลิตขยายแล้วก็สนับสนุนให้แล้วค่ะ
อืม ก็คงจะไปขอรับได้หลายที่เหมือนกันนะคะ ของกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะแหนแดงนะคะ อันนี้ฟรีไหมคะ ดรพรพันธ์คะ เกษตรกรไปขอรับ
สามารถขอรับได้ฟรีค่ะ
ค่ะ
นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะค่ะ
<laughs> ค่ะ จุดบริการพืชพันธุ์ดี ศูนย์ขยายพันธุ์พืชนี่มีเกือบทุกจังหวัดไหมคะ
เอ่อไม่ไม่ทุกจังหวัดนะคะอย่างภาคเหนือก็จะมีอยู่ที่ลำพูนค่ะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาที่ศูนย์เราได้นะคะ ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ทุกศูนย์อยู่ทั่วประเทศเลย มีเก้าแห่งด้วยกัน แล้วก็สำนักงานเกษตรจังหวัดที่อยู่ใกล้บ้าน ท่านผู้ฟังเกษตรกรครอบครัวมกสนใจอยากจะขอรับพันธุ์แหนแดงเอาไปเพาะเลี้ยงนะคะ สามารถไปขอรับได้ฟรีหน่วยงานราชการเหล่านี้ค่ะ ที่ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่ ที่มีท่านผอ.ธีรศักดิ์ศรีวิชัยดูแลอยู่นะคะ แล้วก็ทีมงานดรพรพันธ์จันทวงศ์ แล้วก็อาจารย์ยุทธนาเดือนดาวเล่าให้ฟังเรื่องแหนแดงนะคะ เรามีงานบริการด้านวิชาการเรื่องของคลินิกโรคพืชด้วยใช่ไหมคะ หรือว่างานบริการด้านไหนบ้างคะ
ค่ะนอกจากการบริการด้านแหนแดงนะคะเราก็จะมีคลินิก งานอารักขาพืชนะคะก็คือเราจะเปิดทุกวัน จันทร์ถึงวันศุกร์นะคะในเวลาราชการก็คือ แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะคะ ค่ะสามารถ เกษตรกรท่านไหนนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของ โรคและแมลงนะคะที่ไม่แน่ใจนะคะสามารถนำตัวอย่างนะคะหรือว่าภาพถ่ายนะคะเข้ามาปรึกษากับทางเราได้นะคะ ในวันเวลาราชการค่ะ
ก็ที่นี่ก็จะมี สารชีวพันธุ์ใช่ไหมคะ ดรพันพันธ์ค่ะ ที่มีบริการสำหรับเกษตรกรที่อยากจะลดการใช้สารเคมี
อ๋อ ค่ะ
เรื่องของป้องกันโรค ป้องกันแมลงอะไรเงี้ยค่ะ มีสารชีวพันธุ์อะไรบ้างที่บริการอยู่อะค่ะ ตอนนี้อะค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็จะในส่วนของเชื้อราจุลินทรีย์นะคะก็จะมีในส่วนของ เชื้อไตรโคเดอร์มานะคะ บิวเรียแล้วก็เมตาไลเซียมค่ะแล้วก็ในส่วนของ แมลงศัตรูธรรมชาตินะคะของเราก็จะมีแมลงหางหนีบนะคะแมลงช้างปีกใสนะคะแตนแมงไข่ทิโกกันมาค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็จะมี สารสกัด สมุนไพรนะคะก็คือสารสกัดสะเดานะคะที่เรามีไว้ให้สนับสนุนให้กับเกษตรกรค่ะ
วิธีการขอรับนี้ต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะในส่วนของวิธีการขอรับนะคะเกษตรกรสามารถเข้ามาขอรับได้นะคะโดยที่ท่านจะ เราจะขอดูบัตรประชาชนนะคะแล้วก็เราจะแจกจ่ายตาม อัตราที่เรากำหนดให้นะคะจะเป็นตามชนิดแล้วก็ตาม ตามชนิดที่ท่านขอค่ะแล้วก็พื้นที่ในการใช้ค่ะ
เกษตรกรก็ต้องต้องแจ้งว่าเราจะไปใช้กับพืชชนิดไหนพื้นที่ปริมาณกี่ไร่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็จะต้อง
ใช่ค่ะ
ค่ะดูเอกสารก็เตรียมบัตรประชาชนแล้วก็ สำเนาเอกสารที่ดินก็ได้เนาะ <laughs> พื้นที่การเกษตรของเราถ้ามีเอาไหมคะ
อ๋อ ของเรานี่ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่จำเลขรหัสบัตรประชาชนได้นะคะเราจะขอดู
หรือไม่ ค่ะ
จะให้กรอกเอกสารนะคะแค่บัตรประชาชนเลขบัตรประชาชนแล้วก็ที่อยู่เท่านั้นเองค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ค่ะง่ายมากเลยนะคะแล้วก็หลายท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องโรคพืชเนี่ยค่ะจะมีคำแนะนำนิดนึงไหมคะว่าจะสมมติว่าข้าวมีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เท่าที่ทราบว่าใบมันจะเริ่มเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะต้องเก็บอะไรมาบ้างค่ะให้นักวิชาการของศูนย์เราวินิจฉัยอะค่ะโรคอะค่ะ
ค่ะในส่วนของตัวอย่างพืชนะคะอย่างเช่นข้าวเนาะเวลาเก็บตัวอย่างค่ะแนะนำให้ เก็บในถุงพลาสติกนะคะหรือว่าอาจจะมี สำลีชุบน้ำนะคะ ใส่ในถุงมาด้วยนะคะมัดปากถุงให้เรียบร้อยนะคะก่อนที่จะนำตัวอย่างมาส่งที่ศูนย์เราค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดว่าเก็บ เก็บเนี่ยค่ะควรไม่ควรจะเกินหนึ่งวันนะคะเพราะว่าบางทีเนาะ ใบพืชที่เกิดโรคแมลงค่ะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทำให้การวินิจฉัยของเราจะผิดพลาดได้ค่ะ
อืม
ก็ท่านอาจจะเก็บในตอนเช้าแล้วก็ตอนสายๆก็เอาเข้ามาให้เราวินิจฉัยให้กับทางศูนย์เราวินิจฉัยอะค่ะ
ค่ะ อาจจะห่อด้วยกระดาษหรือว่าอะไรคะหรือใส่ถุง
ค่ะ
อย่างไรบ้างคะ
ค่ะสามารถ เป็นแบบแห้งนะคะแบบแห้งก็คือเราเก็บตัวอย่างพืชนะคะห่อกระดาษนะคะกระดาษเป็น กระดาษกระดาษหนังสือพิมพ์อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ใส่ในถุงพลาสติกมาอีกรอบหนึ่งนะคะส่งมา ให้กับทางศูนย์เรานะคะ
ค่ะ
หรือบางพืชที่เป็น ในส่วนของ โรคโรคพืชนะคะก็เก็บเป็นถุงนะใส่ในถุงพลาสติกค่ะมัดใส่ สำลีชุบน้ำด้านในถุงนะคะแล้วก็มัดปากให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็นำตัวอย่างมาส่งเราได้ค่ะ
มีวิธีการเทคนิคต่างๆเราไม่ยุ่งยากอย่างไรเราสามารถจะติดต่อประสานงานกับที่ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่เราเบอร์โทรศัพท์นะคะหรือว่าเว็บไซต์ Facebook ของศูนย์นิดนึงค่ะ
ค่ะเบอร์โทรศัพท์ของศูนย์นะคะ เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า สี่ สาม สาม สี่ สี่ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า สี่ สาม สาม สี่ สี่ค่ะ
ค่ะนี่มาในวันเวลาราชการนะคะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า สี่ สาม สาม สี่ สี่ ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ส่วนศูนย์อื่นๆก็ท่านผู้ฟังก็ติดต่อในพื้นที่นะคะ ทั่วประเทศเลยค่ะ นอกจากนั้นล่ะคะติดต่อผ่านช่องทางไหนได้เพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะนอกจากนี้จะมีทางเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอ็ม ซี ศูนย์ แปด นะคะ ดอท เอ ดี โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook นะคะ ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
พิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะ สามารถจะสอบถามได้เลยนะคะ หรือไม่ก็ง่ายที่สุดโทรศัพท์นะคะ เกษตรกรนะ ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า สี่ สาม สาม สี่ สี่ ในวันเวลาราชการก็มีปัญหาเรื่องโรคพืชนะคะ ก็สอบถามคลินิกโรคพืชเราได้ ก็มีนักวิชาการพร้อมให้คำแนะนำ แล้วก็วิธีการเก็บตัวอย่างมาค่ะ โรคพืชนะคะ มาให้ดูนะคะ แล้วก็การใช้เวลาในการวินิจฉัย การให้คำแนะนำนี่นานไหมคะ กว่าจะทราบผลนะคะ
ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชนะคะแล้วก็โรคพืชที่ที่นำมาค่ะบางตัวอย่างก็สามารถ ให้คำตอบได้เลยนะคะแน่ถ้าเกิดว่าท่านมาถึงนะคะ อาจจะไม่ได้มีการวิเคราะห์ที่ซับซ้อนนะคะเราก็จะให้คำตอบได้ท่านได้เลยแล้วก็วิธีการ วิธีการป้องกันกำจัดนะคะแต่บางในในบางกรณีหรือบางเคสอะค่ะอาจจะต้องนำตัวอย่างเชื้อนะคะไปเพาะเลี้ยงก่อนก็อาจจะใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นะคะแล้วแต่เชื้ออีกทีหนึ่งค่ะอันนี้ ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชแล้วก็ชนิดของโรคที่วินิจฉัยอีกทีหนึ่งค่ะ
ติดต่อศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะก็มีท่านผอ.ธีรศักดิ์สิงห์วิชัยดูแลอยู่นะคะวันนี้ทีมงานแนะนำเรื่องของแหนแดงพืชมหัศจรรย์ทดแทนปุ๋ยไนโตรเจนได้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็สามารถจะเป็นอาหารสัตว์ได้ด้วยนะคะก็วิทยากรทั้งสองท่านขอบคุณดร.พรพันธ์จันทวงศ์นะคะดร.เกนะคะก็เป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็คุณยุทธนาเดือนดาวหรือว่าอาจารย์เจนะคะนายช่างเครื่องกลชำนาญงานศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่กรมส่งเสริมการเกษตรก็ดูแลเรื่องของการผลิตแหนแดงสารสกัดสมุนไพรนะคะก็สามารถจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับทีมงานเราได้ ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า สี่ สาม สาม สี่ สี่ นะคะในวันเวลาราชการค่ะสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกนะคะกับทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แสงเทียนเนียมทรัพย์รับหน้าที่ดำเนินรายการวันนี้ขอบคุณวิทยากรทั้งสองท่านนะคะดร.พรพันธ์จันทวงศ์แล้วก็คุณยุทธนาเดือนดาวอาจารย์เจนะคะจากศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่โอกาสหน้าเราจะกลับมาพบกันอีกดร.พรพันธ์จันทวงศ์แล้วก็คุณยุทธนาเดือนดาวค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เวลาเสี่ยงแล้วละขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมบทความเกษตรต่างอากาศกู้วันติดตอนเที่ยงเกิงจนถึงบ่ายโมงสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกข้าเจ้าเสียงเทียนเนียมทรัพย์ทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่นำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนปะกันได้ในเตื้อหน้ายินดีจัดนักสวัสดีเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมกรณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
บดีลืมนะเจ้า มาพบกับหน้าสีเขียวครอบครัวมกหลังโควิด สิบเก้า เริ่มวันเสาร์ที่สองกรกฎาคมนี้ กับหน้าสีเขียวครอบครัวมก สปะของดีบ้านเฮา ตึงก้าไม้พันธุ์ดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมกผลิตเองจำหน่ายเอง ราคาเป็นกันเอง ก็วันเสาร์ แปดโมงเช้าเป็นต้นไป ที่สถานีวิทยุมกเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง สอง แปด แล้วพบกันนะเจ้า
เกษตรศาสตร์ของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงาม